นี่หน้าทำไมเป็นแบบนี้
เปียก เออ
เขาเขาไม่ดูหน้าหน่อยพี่ซีอุ้มมาดูสิพาโก
อาจารย์ตีตีเอามาตะตูตะตูตูอะกูกูกู
โอ้โห หน้าตาคนจะได้ กลับบ้าน
เออ หมดดิอะไรอ่ะของใครของมันนะ นะ
ตอนนี้ก็แบบว่า โอ้โห แบบของเราแบบเตรียมจะพร้อมแล้วแบบห้าทุ่มกว่าๆพักโก้ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วสวยๆส่วนโคโค่ไหนดูซิโอ้แม่ซินีสวยที่สุดเลยดูสิ
เสื้อเสื้อเสื้อนี่นะนี่เลย
ตาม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 
นะมาใส่เสื้อกัน
ใส่ไปก่อนเออ
ใส่ไปก่อนเดี๋ยวเชื่อกันใส่ที่หลัง
เอ๊ะ
แหม คิดว่าตัวเองจะได้ไปเที่ยวไง เนี่ยเห็นไหม คิดว่าจะได้ไปเที่ยว ดูสิ
ไม่ไปเที่ยวนะลูกเดี๋ยวจะกลับบ้านกันลูก
จะกลับบ้านแต่งตัวไว้ก่อนเลย ดูสิ ตอนนี้เพิ่งจะห้าทุ่มเรารถมารับเราตอนตีสามแต่แม่สนีแต่งตัวลูกเอาไว้แล้วอะ
ตัวมา
โอ้โห
โอ้น่ารักจังเลย
อ่านะ ขอโกโก้ด้วยขอโกโก้ด้วย
น่ารักจังเลย
อันนี้มาขอน้องนะลูกไม่ใช่ขอพาโก้นะไปไปน้องเออ
โอ๊ย
นี่นี่นี่น้องนี่เออไป
น่ารักจังเลย
โอ้โห
นางรู้ว่าต้องใส่เสื้อ
น่ารู้มากเลยเออ
เสื้อจะพุงแตกแล้วน่ะ เสื้อแบบว่าคือแบบโคโค่พักโก้เขายังรักษาหุ่นนะแต่โคโค่แบบเสื้อปริหมดแล้วอะแม่สุนี
โอ้มันรู้ด้วยใส่เสื้อโอ้
โอ้ยอยากกลับบ้านดูซิอยากกลับตัว
นะลูก
เห็นไหมติดสายก็
พุงแตกแล้วน่ะ เห็นไหมหมอบอกแล้วให้ลดความอ้วนลดความอ้วน
ไม่ใช่อันนี้ไม่เกี่ยว ไม่ไม่ต้องไม่ต้องใส่เสื้อแบบนี้
ไม่ต้องใส่อ่ะ เห็นไหม
ไม่ต้องใส่อ่ะ
เข้าใจคุณหรือยังที่บอกว่าต้องลดความอ้วนอ่ะดูสิ
มันตัวอ้วนไม่มีใครทำอ้วนแล้วนะหรอเออถูก
เนี่ย โอ้โห
โอ้
แม่
โหใส่ เดี๋ยวคือพอพาโก้เสื้อพาโก้เนี่ยให้ให้น้องใส่ก่อนนะนี่นะ
คือแบบตอนนี้บ้านเรามีปัญหาว่าเสื้อของ No you can go check upstairs คือแบบเสื้อที่ต้องใส่ให้โคโค่อะมันตัวเล็กแล้วอะไม่ เราก็ต้องปิดสีแดงให้โคโค่ใส่แล้วเอา Baby Shark ให้ พาโก้ใส่เพราะนางใส่ไม่ได้แล้วอะ เนี่ยต้องเปลี่ยนเสื้อค่ะ ต้องเปลี่ยนเสื้อ <laughs> มีปัญหามีปัญหา เดี๋ยวอีกสี่ชั่วโมงเขาก็จะมารับแล้วค่ะ เหมือนวันที่เรามาเลยเนาะใครยังไม่เคยไปดูคลิปตอนวันที่เรามาสมุยใหม่ๆนะคะ กลับย้อนกลับไปดูนะ แล้วแบบว่าเออ ว้าวเดือนครึ่งแล้วอ่ะไม่อยากเชื่อเลยเออมีความสุขมากเอ่อทุกอย่างไม่มีปัญหากับชีวิตเพราะว่าเรามองทุกอย่างในแง่ดีแง่บวกเนาะเออ นั่นนะคะแล้วก็แบบโอ้ไม่อยากจะเชื่อไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะดูนี่คุณสามีเก็บแล้ว เก็บ เก็บ ดูสิคะแม้แต่น้ำยาถูน้ำยาถูพื้นเพราะต้องซื้อเองเรามาอยู่ตั้งเดือนครึ่งเลยค่ะเราก็ต้องซื้อเองให้ค่ะที่รัก
นี่หลังจากที่เราสลับชุดกันแล้วคือโอเคให้โคโค่ใส่สีแดงแล้วก็พักโก้ใส่
เดี๋ยวสิ
Baby Shark แทนแทนแล้วก็โอ้โหโอเค
ใส่ไว้ใส่ไว้
สงสารโคโค่มากแบบตัวตึงมากแล้วผ้าจะขาดอยู่แล้วอ่ะ
เออโอเคแบบเนี้ยน่ารักที่สุด
เออโอเคโอเคโอเค
เอออย่าทำน้อง
<laughs> They excited to go home.
They look excited.
Before Coco was like uh, Coco got this one baby shark, but she was like,
ของตัวเองนี่
oh, she's happy. She's really, really happy. They all happy to go home. Yeah, it's so funny. Coco, I'm so happy you look so pretty in red, baby. <laughs>
เออเออลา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 
เออเออรักรักแล้วเขาจะ
ไม่นอนนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน
รัก
ตอนนี้ก็หลังตีสามแล้วนะคะ รอคนขับรถมารับ ทุกคนก็อยู่สภาพแบบงงๆเงี้ยมีอยู่คนเดียวเนี่ยมีความสุขในดูนี่ไม่เห็นเลย โอ้โห สวยอยู่คนเดียว <laughs> กระเป๋าเราก็ไปวางไว้ข้างนอกบ้างแล้วนะคะ
นี่คือคุณหาที่นอนง่วงมาก คนขับรถมาช้าจะตีสามครึ่งแล้วอะค่ะ
No.
โอเค อย่าทะเลาะกันค่ะ
No.
ฮะ
เขากันนะ No.
คนสวย มา <laughs>
ออกกันมาแล้วประมาณเกือบจะตีสี่ละ แล้วก็ดูโอ้โห เพิ่งขึ้นรถ แต่ละคน Hi baby Hi ค่ะที่รัก <laughs> ตอนนี้คือถึงท่าเรือแล้วนะคะ คนก็เริ่มมากันละ ประมาณจะตีห้าละ แล้วก็เพิ่งจะรู้ว่าสามารถที่จะให้ผู้โดยสารอยู่ในรถได้ด้วยหนึ่งคน ถ้าผู้โดยสารไม่สบายนะคะ คุณสามีก็เฝ้าน้องหมาไปเพราะว่าเจ็บหลัง
เมื่อกี้รถยางรั่วค่ะแตกเลยอะเหม็นเลย ก็เสียเวลาเปลี่ยนไปประมาณสักสี่สิบนาทีอะค่ะ แต่ตอนนี้คิดว่าเหลือประมาณสักห้าถึงหกชั่วโมงก็ถึงหัวหินแล้วเนาะ
ถึงแล้วนะคะ บ่ายสามโมง อันนี้บ้านพักที่หัวหินค่ะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำให้ข้างหลังจำไม่ได้ว่าคืนนี้คืนละเท่าไหร่เดี๋ยวขอไปคิดก่อน หลังเดิมที่เราพักตอนที่เรามาใช่ไหมคะเขาขายไปแล้วถึงว่าสวยเลิศหรูวินิจแมนตันมากเลยอ่ะ แต่ว่าอันนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำให้นะคะ อยู่ข้างหลังตรงนี้อ่ะลูกออกไปค่ะลูกออกไปค่ะ ระวังค่ะระวังค่ะนี่ค่ะ Let's go now โอเค ไปก่อนนะคะ ไปทานข้าวก่อนค่ะ ยังไม่ได้ทานอะไรเลย